และนี่คือเรื่องราวของผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายบนโลก ที่ต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางฝูง undead พบกันใน Call of Duty Mobile Season เจ็ด Radioactive Agent ทูนิเซีย กูแลก และแผนที่อื่นๆอีกมากมายที่ถูกค้นพบ บวกกับอาวุธใหม่ที่มีชื่อว่ารถถังลุงตู่ ไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินข้าวแดงในคุก ผู้รอดชีวิตคนใหม่ Ghost Hazmat Kruger Alchemist ยุทโธปกรณ์ระดับ Legendary ใหม่ มากมาย พวกเขาจะเอาชีวิตรอดจากเหล่า undead ได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามกันได้ใน Call of Duty Mobile ซีซั่นที่ เจ็ด Radioactive บ๊ายบาย ที่พูดไปข้างต้นนี้ผมมั่วนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ ผมมั่วนะครับ ผมมั่วเรื่อง คือแบบอยากให้มันเปิดตัวอย่างอลังการนิดนึงอะเนาะ ก็วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ ในโหมด Attack of the Undead คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปเก่าๆเนี่ย เวลาผมขยับเวลากดปุ่มอะไรเนี่ย มันจะมีแบบ pop-up เป็นปุ่ม เป็นวงกลมใช่ไหมเออผมลบไปแล้วนะครับ เพื่อแบบบางคนอาจจะแบบรำคาญเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ดูแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมีแต่ไอ้ปุ่มปุ่มปุ่มขึ้นมาเนี่ยก็ลบให้แล้วนะครับ โอเค ใครจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายในวันนี้นะ ก็ต้องมารอดูกัน โอเค โอ้ยผมเกือบผมผมอย่าอย่าอย่านะพี่นะอย่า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 ผมอยากรอดตาย โอเค วันนี้มาพร้อมกับปืน Chopper นะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มเล่นเข้ามือแล้ว Chopper โอ้ยโอ้ยคือเอานายมีหน้ามาเต้นอีก โอ้โห สมรภูมิ โอเค โดนเก็บไปแล้ว โดยอุปกรณ์แต่งปืนที่ผมจะแต่งกับปืน Chopper ตัวนี้นะ ก็คือจะผมจะเน้นในเรื่องของเล็งเร็วนะคะ เพราะว่าพอ Chopper เนี่ยมันเล็งช้ามากแล้วแบบ เวลาผีเข้ามาประชิดอย่างเงี้ยเออมันมันเสียเปรียบนะ เออ บวกกับขนาด magazine เพราะว่าเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเราต้องสายแคมป์ใช่ไหมเออเราต้องเล่นแบบสายแคมป์เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเลือกเพิ่มขนาด magazine แล้วก็อย่างที่สองนั่นก็คือเก็บเสียงนะ เพื่อให้คู่ต่อสู้ ไม่รู้ตำแหน่งของเราใช้กระสุนเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเพิ่ม magazine ละไหนใครจะมาก็มา ตอนนี้มีผีสี่ตัวคนหกคนนะฮะ คนหกตัว เอ้ยไม่ใช่ผีสี่ตัวคนหกตัว เอ้ยไม่ใช่ ผีสี่ตัว คนหกคน เออ นั่นแหละโอ้โหผมจะแคมป์บนนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นจุดแคมป์ที่ อุ้ย อะไรอะอะไร ตั้งไว้ให้ คือผมแนะนำเลยนะ ถ้าเป็น map Raid เนี่ย แนะนำเลยตรงนี้คือเป็นจุดแคมป์ที่ ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เออ มันดีจริงๆนะจุดนี้ เพราะว่าเรารับมือต้อง เราต้องรับมือเพียงแค่ทางนี้ทางเดียวนะครับ เออ มันปลอดภัยไง ส่วนทางนี้เราไม่ต้องรับมือเลย เราก็แค่ ยิงคนอย่างนี้ ส่วนทางนั้นแล้วก็ตั้งป้อมอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ มันก็จะป้องกันให้เราอัตโนมัติก็คือ อยู่ตรงนี้คืออยู่สบายอะท่านผู้ชม เราก็แค่ไล่ยิงผีที่มาทางเนี้ย เออ ที่เหลือ เราก็เต้นดิครับรออะไรมา เดี๋ยวว่า อุ้ย อุ้ยเพื่อนผมโดนละ นี่ไงโดนไป ผมจะตั้งเอาไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง เพื่อความเซฟอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเค โอ้ย โดนไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เหลือมนุษย์อีกสามคน แล้วก็ผีอีกเจ็ดคน อุ้ย ผมจะอยู่คนนี้ตรงนี้คนเดียวแล้วกันนะครับ สับยิง หัวเตก ผมจะเป็นคนสุดท้ายไหมเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับ ไม่ โอ้โห อันดับสามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมว่าผมยิงโดนมันเต็มเต็มเลยนะ มันไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โห บ้าบอ โอเค เอาไงเอางั้นแหละ ไป นายไม่อยู่ตรงนี้ แล้วนายไปอยู่ตรงไหนอีกคนนึง นายไปอยู่ที่ไหนอีกคน ฮัลโหล เอ้า ทำไมตรง ไป โอ้โห เออ บ้าบอ คือมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นกับ จี เอ็ม นะครับ นั่นก็คือ เรื่องของระบบเวลาเราเป็นคนอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เราตั้ง trip mine ใช่ไหม พอเราอยู่ใกล้ trip mine ของเราอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ยผีมาโดนใช่ไหม มันทำให้ เราโดนฆ่าไปด้วย ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับ อืม คือเราพยายามแบบเล่นจนได้ที่หนึ่งอะ แต่ทีเนี้ยอยู่ๆเรา เราคือแค่โดน trip mine ตัวเองที่ดักเอาไว้ให้ผีอะ เราก็ตายเฉยเลย อันนี้คือไม่แฟร์อย่างแรงนะครับ อืม จี เอ็ม ต้องแก้นะ ไม่งั้นผมงอนแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันผมเป็นผู้รอดชีวิตคนที่เท่าไหร่นะครับ อืม แน่นอนนะว่าที่พูดมาข้างต้นมั่วหมด วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่แอร์ดังนะครับ มันดังทุกวันเลย นะครับ อ้าว อันดับหนึ่งซะด้วย โอ้โห อย่างเท่ คริวเกอร์ เดี๋ยวดูท่าเต้น นี่ชาวร็อกครับผม Rock and roll rock and roll ไอ้นี่ก็เต้นไอ้นี่ก็เต้นโอ้โห ไหน นี่โอ้โหดูดิ ที่ผม ที่เวลาผมใช้นี่ผมมีสิบกว่าอันนะที่ไม่ใช้นี่มีร้อยกว่าอันหกร้อยนะโอเคแรงก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไปเนาะ ไหนดูดิโอ้โหเก็บไปเจ็ดศพควรภูมิใจไหมเนี่ยอ่ะแคปก่อน โอเคเอาเป็นว่าผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับใช่ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคลิปนี้ขอลากันไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นไง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับและอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Ist das